ต่อเนื่องกันที่ข่าวดีนะคะคนที่ใช้บริการระบบขนส่งมวลชนเนี่ยเป็นปัญหาไหมบางทีมีตั๋วหลายใบมีบัตรหลายใบบัตร
ครับ อะฮะ
MRT บัตร BTS จะแตะอะไรก็งงวุ่นวายไปหมด <laughs> อนาคตค่ะคุณผู้ชมใช่ค่ะอนาคตทางกระทรวงคมนาคมก็ออกมาบอกแล้วนะคะว่าจะมีการใช้ตั๋วใบเดียวไปได้ทุกเที่ยวทุกที่เลยนั่นเองค่ะเพื่อลดปัญหาในการหยิบบัตรหลายใบแล้วก็มีการคาดการณ์ว่าจะเริ่มนำมาใช้เดือนกรกฎาคมปี
เลือกบัตรไม่ถูก ครับ
2559 นี้ค่ะ รถไฟฟ้าใต้ดินหรือ MRT รถไฟฟ้า BTS และรถไฟฟ้า Airport Link เป็นระบบขนส่งมวลชนกลุ่มแรกนะคะที่จะใช้ตั๋วโดยสารร่วมกันในเฟสแรกค่ะประมาณเดือนกรกฎาคมปี 2559 โดยนางสร้อยทิพย์ไตรสุทธิ์ปลัดกระทรวงคมนาคมก็เปิดเผยว่าที่ประชุมคณะกรรมการบริหารจัดการระบบตั๋วร่วมครั้งที่ 4 อยู่ระหว่างการจัดตั้งคณะกรรมการระดับชาติที่จะทำงานร่วมกันระหว่างรัฐและเอกชนก่อนที่จะเสนอให้กับคณะรัฐมนตรีเห็นชอบโดยคณะกรรมการชุดนี้จะทำหน้าที่จัดตั้งบริษัทจำกัดบริหารจัดการระบบตั๋วร่วมออกแบบระบบตั๋วร่วมและกำหนดอัตราค่าแรกเข้าตามพระราชบัญญัติร่วมลงทุนระหว่างรัฐและเอกชนค่ะ คาดว่าจะใช้เวลาดำเนินการทั้งหมดประมาณ 18 เดือนจึงจะเริ่มใช้ตั๋วร่วมกันในเฟสแรกได้นะคะส่วนเฟสที่ 2 ค่ะจะเชื่อมต่อระบบตั๋วร่วมกับการทางพิเศษแห่งประเทศไทยและกรมทางหลวงหมายความว่าอะไรหมายความว่าตั๋วใบเดียวจะใช้จ่ายค่าผ่านทางด่วนและมอเตอร์เวย์ได้ด้วยดีนะคุณแบบนี้
ครับ
และเฟสที่ 3 ค่ะก็จะเป็นการเชื่อมต่อกับรถเมล์ NGV ล็อตใหม่ขององค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพหรือว่าขสมก.โดยเฟส 2 และเฟส 3 นะคะจะเชื่อมต่อระบบตั๋วร่วมแล้วเสร็จประมาณปลายปี 2559 ก็ไม่นานเกินรอนะคะ
ครับ
ทางด้านปลัดกระทรวงคมนาคมก็ระบุว่าการจัดหน่วยงานบริหารจัดการและบำรุงรักษาระบบตั๋วร่วมและศูนย์บริหารจัดการรายได้กลางหากมีภาคเอกชนเข้าร่วมดำเนินการก็จะเกิดความคล่องตัวมากยิ่งขึ้นค่ะแต่ในช่วงนี้ก็อยู่ระหว่างการจัดหาดังนั้นในปีหน้าจึงต้องตั้งคณะทำงานย่อยของแต่ละหน่วยงานเข้ามาดำเนินการในส่วนของข้อกฎหมายและการตัดสินใจดำเนินงานด้านต่างๆด้วยค่ะก็เป็นความร่วมมือกันแล้วก็เป็นการอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนนั่นเองอีกหน่อยเดินทางไปไหนก็จะได้ใช้ตั๋วใบเดียวแล้วก็ไปได้ทุกระบบการขนส่ง
ครับ ใช่
จริง เพราะว่าทุกวันนี้ดิฉันแบบว่าไม่ได้พกทุกใบไงคุณ <laughs> วันนี้จะไปรถไฟฟ้าก็จะหยิบรถไฟฟ้า
ครับ
รถใต้ดินคราวนี้เนี่ย
แล้วพอเกิดเหตุฉุกเฉินขึ้นมาอาจจะเปลี่ยน
ใบเดียว ก็ต้องจ่ายเงินสดไง
ก็งง
ใช่ไงมันก็จะวุ่นวาย
มา จะขึ้นรถไฟฟ้าดันเอารถไฟฟ้าใต้ดินไปหย่อน
ไปแตะ
ไม่ได้
<laughs> เอ๊ะงง
แล้วมันก็ไม่ยอมเปิดประตูมันก็เป็นปัญหากับผู้โดยสารข้างหลัง
เออ
<laughs> ทำให้เกิดการจราจร
ติดจราจร
จราจร
จราจร
ติดขัด
ติดขัด
ของคนติดขัด
และอาจจะเกิดจราจรตามมาได้ถ้าติดนานๆ
เออ นะระบบตั๋วร่วมแบบนี้ก็ดีนะถ้านำมาใช้ได้จริงนะครับ
ค่ะ